ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก กู้สุดเพดานไม่สนใจความเสี่ยงคุ้มไหมขอเงินเพิ่ม 1.22 แสนล้านบาทโปะดิจิตอลวอลเล็ตเพิ่มความเสี่ยงการคลังของประเทศแลกกับรักษาหน้ารัฐบาลก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ ขอกู้เพิ่มอีก 1.22 แสนล้านบาท ซึ่งแน่นอนครับการกู้เพิ่มแน่นอนครับก็ต้องเป็นหนี้และก็ต้องไปชดใช้หนี้และก็ต้องไปจ่ายดอกเบี้ยนะครับการกู้เพิ่มมาทำโครงการดิจิตอลวอลเล็ตคุ้มไหมนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้การออกมาให้ข้อมูลอะไรต่างๆไม่ได้บอกว่าให้เชื่อแต่อยากให้ฉุกคิดว่านะครับโครงการต่างๆของรัฐบาลเนี่ยมันคุ้มกับประชาชนไหมหรือมันส่งผลตามมาหรือมันส่งผลเสียอย่าลืมนะครับว่าทุกการกู้คือการเป็นหนี้นะครับเมื่อการกู้ก็ต้องมีดอกเบี้ยที่จะต้องชดใช้ทุกวันนี้นะครับประเทศต้องตั้งงบประมาณในการชดใช้หนี้อยู่ที่4แสนล้านบาทนะครับเป็นเงินต้นแค่แสนกว่าล้านที่เหลือ3แสนกว่าล้านนั้นก็คือดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับลองคิดดูว่าวันนี้เราสูญเสียเงิน3แสนกว่าล้านเป็นดอกเบี้ยถ้าตรงนี้เราไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเราสามารถเอาไปพัฒนาประเทศทางอื่นได้หรือไม่ลองฉุกคิดกันดูนะครับสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลอภิปรายร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณงบกลางปี 2567 วงเงิน 1.22 แสนล้านบาทที่เสนอเป็นวาระด่วน โดยคณะรัฐมนตรีเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของงบประมาณในการนำไปทำโครงการดิจิตอลวอลเล็ตโดยตั้งคำถามถึงความสุ่มเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายและสิ่งที่ผิดหลักการในการของงบกลางปีเพื่อจะทำโครงการดิจิตอลวอลเล็ตคือกู้สุดเพดานไม่สนความเสี่ยงโดยระบุว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงวงเงินและแหล่งที่มาของเงินในการทำโครงการมาโดยตลอดล่าสุดนอกจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 ที่เพิ่งผ่านวาระ1ไปเมื่อไม่นานนี้ที่จะมีการกู้เพิ่มนะครับ 1.52 แสนล้านบาทก็ยังต้องกลับไปบริหารจัดการภายในปีงบประมาณพ.ศ. 2568 อีก 1.32 แสนล้านบาทและยังมีส่วนของงบประมาณปี 2567 ที่จะขอสภากู้เพิ่มวันนี้อีก 1.22 แสนล้านบาทและหารายได้อื่นมาโปะเพิ่มอีกประมาณ 10,000 ล้านบาท ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะมาจากเงินสดของรัฐบาลที่บริหารทรัพย์สินไทยที่อยู่ในระหว่างการชำระบัญชีการกู้เพิ่มอีก 1.22 แสนล้านบาทจะส่งผลเท่ากับว่าในปีงบประมาณ 67 จะมีการกู้เพื่อชดเชยงบขาดดุลทั้งสิ้น 8.05 แสนล้านบาทซึ่งก็ยังสูงเป็นประวัติการณ์อยู่ดีนะเป็น รองแค่ปี 2568 ทำให้สัดส่วนในการกู้ชดเชยขาดดุลนะครับสูงสุดถึง 3.34% ถ้าย้อนกลับไปไม่เคยมีการตั้งงบประมาณเพื่อขาดดุลสูงขนาดนี้ ปกติควรต้องกดนะครับลงให้เหลือเพียงแค่ 3% แต่รัฐบาลน่าจะติดใจกับการที่สามารถเบ่งงบออกไปเรื่อยๆและทำการกู้ชดเชยงบขาดดุลเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถึง 4.34 ล้านบาท ซึ่งจะเป็นปัญหาในการเพิ่มหนี้สาธารณะและภาระในการชำระดอกเบี้ยนะครับชำระหนี้ตามมา สิริกัญญายังอภิปรายต่อไปว่าแต่นี่เป็นปัญหาเฉพาะหน้ามากฝ่านั้นก็คือการกู้จนเต็มเพดานของปีงบประมาณ 257 ซึ่งเพิ่งจะผ่านไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาจาก 3.48 ล้านล้านบาท วันนี้จะกลายเป็น 3.6 ล้านล้านบาทแล้ว เท่ากับว่าจะมีการกู้เพิ่มจากเดิมนะครับ 6.63 แสนล้านบาทเป็น 8.5 แสนล้านบาท แต่ถ้าไม่ได้มีการขยายเพดานการกู้ก็จะกู้ได้เพียงแค่ 7.9 แสนล้านบาท ซึ่งไม่เพียงพอต่อการทำโครงการดิจิตอลวอลเล็ตจึงต้องมีการขยายเพดานเงินกู้ โดยการขยายงบประมาณรายจ่ายประจำปีออกไปอีก 8.15 แสนล้านบาท แต่ก็ยังเป็นการกู้จนเกือบนะครับสุดเพดานเหมือนเดิมนะครับเหลือพื้นที่ที่จะให้กู้เพิ่มได้อีกเพียงแค่ 10,000 ล้านบาท เหมือนกับว่าถ้ารัฐบาลนึกอะไรไม่ออกก็จะใช้วิธีเบ่งงบกู้เพิ่ม เบ่งรายจ่ายนะครับให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆโดยไม่มีรายได้เพิ่ม และถ้ารายได้ไม่มาตามคาดการณ์ก็จะไม่เหลือพื้นที่ให้กู้เพิ่มได้อีกนะครับ ปัญหาคือเมื่อหาเงินไม่ทันก็ต้องไปดูที่ฝั่งของรายได้ว่ารัฐบาลจะสามารถมีงบประมาณเหลือเพียงพอที่จะรองรับความเสี่ยงเวลาจัดเก็บรายได้ไม่ตรงเป้าได้หรือไม่ ถ้าจัดเก็บรายได้ไม่ได้ตามที่คาดไว้นะครับสรุปว่าจะหลุดเป้า 50,000 ล้านบาทก็จะกู้โปะไปอีกนะครับแค่ 10,000 ล้านบาททำให้งบประมาณที่สภาอนุมัติไป 3.48 ล้านบาทสุดท้ายอาจจะใช้ได้ไม่ครบเพราะรายได้ไม่เข้าเป้าและกู้ไปโปะไม่เพียงพอแต่รัฐบาลนะครับกำลังทำอยู่ก็คือการไม่สนใจภาวะความเสี่ยงนี้เพียงเพื่อทำโครงการดิจิตอลวอลเล็ตและทำให้ต้องกู้จนสุดเพดานขนาดนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อการจัดเก็บรายได้ไม่เพียงพอ จากการประมาณการของ GDP ใหม่นะครับที่เดิมประมาณการไว้เฉลี่ยที่ 2.7 วันนี้มาเหลือแค่ 2.5 และเมื่อดูจากเอกสารงบประมาณเกี่ยวกับประมาณการรายได้ก็จะพบว่าไม่มีการประมาณการรายได้ใหม่มีเพียงแต่บอกว่าจะจัดเก็บรายได้เท่าเดิมทั้งที่เศรษฐกิจไม่ได้โตตามคาดและที่เพิ่มมา 10,000 ล้านบาทก็เป็นของใหม่ล้วนๆนะครับจะเป็นไปได้อย่างไรที่จะมีการประมาณการรายได้ใหม่เลยและผลการจัดเก็บนะครับก็เห็นอยู่ว่าไม่มีทางได้เท่าเดิมอันนี้ก็เป็นข้อมูลก็อย่างที่บอกว่าโครงการต่างๆต้องฟังข้อมูลแล้วลองดูว่ามันคุ้มค่าไหมมันจะเกิดผลกระทบอะไรตามมากับประเทศหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ